สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง KhonThueBet นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรอก spinning อีกแล้วนะครับ ก็ เป็นรอกที่ออกมาใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ผมก็สั่งมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มีเวลามานั่งรีวิวนะครับซึ่งเป็นรอกที่ถือว่าได้รับความนิยมแล้วก็ดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิวรอก spinning นะครับของทางฝั่ง Shimano นะครับเป็น Shimano Ultegra นะครับตัว เบอร์ที่ผมสั่งมาก็เป็น C สามพัน เอช จี นะ C ก็เป็น Compact Body นะครับเบอร์ สามพัน ก็จริงแต่ body เขาเนี่ยก็จะเท่ากับ สองพันห้าร้อย เอช จี ก็เป็นรอบที่ High Gear นะครับก็จะเป็นรอบที่ มีรอบที่สูงขึ้นมากกว่ารอบธรรมดานะครับ โอเคครับก็ Ultegra นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ได้ถูกอัปเกรดใหม่นะครับจากตัว Ultegra เดิมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มาจาก เดิมเนี่ยคือเอาเทคโนโลยีจากรุ่นพี่มาอีก สาม ตัวเนาะอัดเข้ามากับใส่ Ultegra ตัวใหม่นะครับซึ่งทำให้ เป็นรอกที่ค่อนข้างที่จะน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับว่ารอกตัวนี้ทำไมถึง ถึงน่าใช้นะครับ ซึ่งทางฝั่ง Shimano เนี่ยเขาเองเนี่ยก็ก็พยายามจะบอก เหมือนแบ่งตระกูลกันมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของให้นานานักตกปลาเลือกใช้งานรอกได้อย่างถูกต้องนะครับ ว่างานหนักงานเบานะครับ ต้องการเหยื่อที่ออก action แบบไหนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ Ultegra เนี่ยจะถูกจัด เขาเรียกว่า rate นะครับ rate ของรอกเนี่ยอยู่ระดับกลางๆไปถึงระดับเป็นระดับ ไปค่อนข้างไปด้านบนด้านบนนะครับหรือระดับ high-end นะครับ โอเคครับก็ตัวนี้ก็คือ Shimano นะฮะก็ตัวนี้จะถูกผลิตมาที่จากประเทศอ่านี่ก็คือมาเลเซียนะครับประเทศมาเลเซียก็สั่งมาสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งข้อมูลด้านกล่องเนี่ยเขาก็บอกมาโดยนะครับเราก็บอกให้คร่าวๆให้รู้ว่า ตัว C สามพัน เอช จี ตัวนี้รอบของรอกอยู่ที่ ห้าจุดแปด ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักเบรกนะครับ ยี่สิบ ปอนด์นะครับหรือตีเป็นกิโลก็อยู่ เก้า กิโลนะครับในส่วนของน้ำหนักของตัว C สามพัน ตัวนี้เนี่ยก็ สองร้อยยี่สิบ กรัม ก็ถือว่า เบานะฮะก็ถือว่าเบานะครับใช้งานตีเหยื่อปลอมเนี่ยโอเคเลยนะครับลูกปืนนะครับที่อยู่ในรอกตัวนี้ก็คือห้าบวกหนึ่งตลับนะครับแล้วก็การหมุนแขนนะครับเวลาเก็บเหยื่อนะครับหรือเก็บ สู้กับปลาเวลาหมุนสายเข้ารอกเนี่ยก็จะหมุนแขนครบหนึ่งรอบนะก็จะเก็บสายได้ระยะทางอยู่ที่ แปดสิบหกเซนติเมตรนะครับในส่วนของการจุสายเนี่ยซึ่งตัว เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็จะ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยก็ได้ถึง สองร้อยสิบ เมตรนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เส้นผ่าศูนย์กลางของหน้าตัดที่เล็กลงกว่านี้เนี่ยความจุสายของตัวรอกนี่ก็จะจุได้เยอะขึ้นนะครับโอเคครับก็นี่นะฮะก็ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่า ทางฝั่ง Shimano เนี่ย Ultegra เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงซึ่งหลายๆคนก็น่าจะพอจะเห็นกันแล้วในหลายๆช่องที่เขารีวิวมานะฮะก็เปิดกล่องมานะครับก็จะมีนะครับก็จะมี ใบรับประกันเนาะจากผู้ผลิตที่ผมซื้อมานะครับแล้วก็ในส่วนของคู่มือเนาะก็จะได้มาสองเล่มนะครับเป็นเล่มเล็กกับกับกับเล่มใหญ่นะครับซึ่งในตัวเล่มเนี่ยก็จะมีตัว block diagram นะครับถ้าเกิดว่า รุ่นไหนนะครับมันก็จะมีในเรื่องรายละเอียดของตัว อุปกรณ์นะครับแล้วก็การใช้งานนะครับเราก็สามารถดูว่า ตัว อุปกรณ์หรืออะไรเนี่ยมันเบอร์อะไรนะครับเราก็สามารถสั่ง part ได้ตามนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ball bearing ทั้งขนาดนะครับแล้วก็รูปร่างเราก็สามารถสั่งมาเปลี่ยนได้ตามขนาดของตัวนี้นะก็ Ultegra เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เบอร์ไอ้คู่มือนี้เนี่ยมันก็ให้ตั้งแต่เบอร์ สองพันห้าร้อย จนถึง สี่ สามพัน ในส่วนของเบอร์อื่นก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อเนี่ยก็คู่มือก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับก็คู่มือของผมก็เบอร์ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง สี่ สามพัน เอ็กซ์ จี นะครับโอเคครับผมก็ ก็มีสองเล่มเนาะเล่มเล็กเล่มใหญ่ครับ อีกอันนึงครับก็คือก็แผ่นซิมนะก็ แผ่นซิมแล้วก็จะมีตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัว anti twist fin นะครับมาให้เวลาที่เราใช้งานแล้วต้องการจะเปลี่ยนนะครับก็จะมีอะไรมาให้ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของรอกนะครับเปิดกล่องมานะครับมันก็ Shimano ก็จะใช้เป็นกล่องกระดาษขึ้นรูปแล้วก็ล็อกนะครับก็จะเป็นแขนในส่วนของแขนก่อนนะครับนี่เราดูในส่วนของแขนก่อนแขนก็คล้ายๆของเป็นแขนสองส่วนเนาะครับก็ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวนัสกี้ไปเนี่ยก็จะเหมือนกับนัสกี้ซึ่งอพอเราดูตรงนี้นะก็จะมียางนะครับกันน้ำเข้านะครับแล้วก็เป็นแขนเกลียวนะครับในส่วนของตัวแขนจับนะครับก็เป็นบุชนะฮะแล้วก็ ตรงวัสดุตรงนี้เนี่ยก็เป็นรูปตัวทีแล้วก็เป็นยางนะครับค่อนข้างที่จะ จับถนัดอยู่นะครับในตัว สี่ สามพัน ก็ประมาณนี้นะครับแขนสองส่วน เดี๋ยวมาดูกันตัวรอกกันบ้างนะครับก็เปิดออกมาแล้วก็ง้างขึ้นมานะครับแล้วก็หยิบนี่ฮะ ก็หยิบประมาณนี้ หยิบตัวรอกขึ้นมาครับ โอเค อืม นี่ครับก็รอกนะครับก็สัมผัส แรกนะครับที่หยิบรอกขึ้นมาเนี่ย ก็คือสีสันเนาะสีสันของตัว Ultegra นะครับก็ ถือแล้วก็รูปร่างของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปอยู่นะฮะแล้วก็ดูสวยนะครับสวยสะดุดตาเลยนะครับแล้วก็ดูน่าใช้มากๆนะครับ ก็จะเป็น สีทองนะครับกับเทานะฮะสีเทานะครับตัดแล้วก็มีสีเงินบ้างนิดๆหน่อยๆครับ สีเงินบ้างนะครับตัดกันนะครับก็สวยงามนะครับให้รูปเขาเรียกว่าให้อารมณ์ถึงความ ดุดันนะครับ แล้วก็เร้าอารมณ์น่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับภาพรวมนะครับ นี่ก็คือขาของรอกเนาะ นี่ก็คือตูดนะครับ ด้านข้างก็คือสลับแขนซ้ายขวาได้นะครับ นี่ฮะ โรเตอร์นี่หน้า spool นะครับ หน้า spool ก็เดี๋ยวนี้ก็คือ ออกแบบมาให้สามารถเหมือนกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยน spool ได้นะครับ spool นะฝาปิดใหญ่เดียวทีเดียวนะครับ นี่นะครับสวยสวยเลยทีเดียวนะครับ Shimano Ultegra นะครับ spool ออกแบบมาเซาะร่องทะแยงนะครับ สวยงาม โอเคครับ เอาละเดี๋ยว ขอใส่แขนเข้าไปนะครับ ผมถนัดหมุนซ้ายเนาะ นานาหลายคนก็ถนัดหมุนขวานะครับ ผมก็ใส่อย่างนี้ ใส่นะครับ พอใส่เข้าไปแล้วหมุนแขนแน่นนะครับ ลองขยับดูนะครับ คนแน่นนะครับ ก็คือแขนกับปอนขันเข้าไปในตัวรอกแล้วเนี่ย อาการขยับเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ก็ถือว่าแน่นมากนะครับ โอเค เรามาดูการหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ในเรื่องของตัว Ultegra เอฟ ดี นะครับ ก็คือดู spool ขึ้นลงนะครับ แล้วก็การแกว่งนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างนะครับถือว่าโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับ เยี่ยมนิ่ม smooth ลื่นสุดๆไปเลยนะ นี่ ลื่นมากนะครับ การขึ้นลง spool ถือว่าแจ่มแจ่ม แจ่มเลยนะฮะโอเค ต่อไปเราก็มาดูเสียงนะฮะเสียงของ รอกกันบ้างนะครับ ก็เริ่มตั้งเริ่มต้นแต่นี่ฮะฝาปิดฝาปิดเบรกนะครับอ่านี่ขันเบรกให้แน่นนะครับ เสียงมันก็จะแน่นขึ้นตามที่เราบิดเข้าไปนะฮะอ่านี่ก็คือคลายนะครับ ก็ให้เสียงดีเลยนะครับอ่าต่อไปมาดูเสียงเบรกนะครับว่าจะให้อารมณ์กับนักตกปลานะครับเวลาที่ปลากระชากเล่นกับปลาได้ขนาดไหน มาฟังดูนะฮะว่า อืม ใสนะครับ ใส ลองเพิ่มเบรกหน่อย โอ้เสียงโอเคครับ ถือว่าใสนิ่มนิ่งนะครับ แล้วก็ จะทำให้เสียงที่เกิดจากการลากหรือกระชากของปลาเนี่ยทำให้ผู้ตกได้อารมณ์ในการเล่นอยู่กับปลาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เสียงของรอกถือว่าโอเคครับ เยี่ยมนะครับ การเปิดปิดหน้ารอกนะครับ ก็ตามแบบฉบับของ Shimano อยู่แล้วนะครับรอกระดับนี้ก็คือถือว่าทำได้ทำได้ดีนะครับ นี่ครับ โอเคเลยนะครับโอ้หมุนลื่นมากนะครับลูกลูกปืนห้าบวกหนึ่ง โอ้ลื่นนะครับ นิ่ง นะครับ ไม่มีพบอาการคลอนของตัว spool ตอนวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวเทคโนโลยีกันตัว Shimano Ultegra ตัว เอฟ ดี ตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ <coughs> เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะจากหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็ เทคโนโลยีทั้งหมดของมันเนี่ย ของเดิมเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สิบสี่ เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งพอปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้เทคโนโลยีเพิ่มมาใหม่อีก สาม เทคโนโลยีก็เป็น สิบเจ็ด เทคโนโลยีนะครับ ก็นี่ครับที่ผมขึ้นรูปในเรื่องของสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สิบเจ็ด นะ ก็จะเป็นตัว Hagane นะครับ อันแรก Hagane ก็เป็น Coresolid นะครับ แล้วก็ Hagane Gear Micro Module สอง X Chip Infinity Cross Infinity Drive Silent Drive Endi Twist Fin X Protect G Free Body เอ อาร์ ซี Spool Long Stroke Spool นะครับ แล้วก็ ซี แอล โฟร์ Plus Cross Carbon Drag แล้วก็ลูกปืน เอส เอ อาร์ บี ตามด้วย One Piece Bell สามเทคโนโลยีที่ได้ มาจากเรือธงก็จะมีตัว Infinity Cross Infinity Drive แล้วก็ Endi Twist Fin อีก สาม เทคโนโลยีนะครับ ถือว่าทำให้รอกตัว Ultegra ตัวปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ทำให้ผู้ตกเนี่ยน่าใช้คุ้มค่ามากๆนะครับกับรอก Ultegra นะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มรีวิวนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็ ว่า Ultegra ทำไมถึง ถูกจัดให้อยู่รอกที่ระดับกลางๆ แล้วค่อนถึงค่อนขึ้นไประดับ high-end นะครับ โอเคครับก็มาดูเทคโนโลยีตัวแรกนะครับก็นี่ฮะก็อย่างที่ผมขึ้นรูปก็สัญลักษณ์ของฮากาเนะนะครับซึ่ง Shimano เนี่ยก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวฮากาเนะเนี่ยในเรื่องของอไม่ว่าจะทำ body หรือตัวเกียร์นะโดยใช้วิธีการแบบคูณ force หรือการปั๊มนะครับวัสดุที่เป็น body หรือตัวเกียร์ขึ้นรูปนะครับเพราะว่าการใช้แบบคูณ force เนี่ยจะการไม่ใช้ความร้อนเนี่ยทำให้ความแม่นยำของ body กับตัวเกียร์ค่อนข้างที่แม่นยำที่สูงมากๆนะครับ นี่ก็คือสัญลักษณ์ของฮากาเนะนะครับอันต่อไปครับก็ในเรื่องของ ในเรื่องของเทคโนโลยีของ สัญลักษณ์ของ Coresolid นะ Coresolid ก็ปัจจุบันนะครับผม เห็นว่านะครับ Shimano เนี่ยเขา พยายามจะแบ่งแยกประเภทนะครับในเรื่องของรอกเนี่ยออกมาให้นักตกปลานะครับอย่างเราเราเนี่ยเลือกใช้งานรอกได้อย่างถูกต้องนะครับก็มันก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ตระกูลนะครับก็คือเป็นตระกูลของรอกนั่นเองซึ่งตัว Ultegra เนี่ยจะถูกจัดให้อยู่ในตระกูลอันแรกเลยนะก็คือ Coresolid แล้วก็ตระกูลที่สองก็จะเป็นพวก Magnum Light หรือ เอ็ม จี แอล Rotor นะครับตระกูลที่สามก็เป็นพวก Aero Rotor นะครับก็ ไว้ใช้งานในเรื่องของพวกทุ่นลอยนะครับ ทุ่นลอยแล้วก็อันที่สี่ก็คือเป็นรอกรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้ถูกอยู่ในจัดอยู่ในตระกูลพวกนี้ต่างๆนะครับซึ่งตัว Ultegra เนี่ยที่ผม ดูเนี่ยก็คือเป็นตระกูลของ Coresolid แล้วก็เป็นน้องสุดท้องของ Coresolid จากรูปเนี่ยจะตระกูลของ Coresolid เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เนี่ยจากรูปนี้ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดก็จะมีอยู่หกนะหกรุ่นด้วยกันก็คือเนี่ยครับ Ultegra ก็จะอยู่ในตระกูลที่เป็นน้องสุดท้องนะครับแล้วก็ตามมาก็ Sepia บี บี นะครับแล้วก็ Shoei บี บี นะครับแล้วก็ Stradic เอฟ เอ็ม แล้วก็ Twin Power แล้วไปถึงตัวตัวพี่เลยนะครับเรือธงเลยก็ Stella นี่ก็คือตระกูล Coresolid ซึ่งผมจะขออธิบายอธิบายในเรื่องของ Coresolid นิดนึงนะครับว่า ทำไมถึงถึงเป็นต้องเป็น Coresolid ตัว Ultegra ตัวนี้นะครับ คำว่า Coresolid เนี่ยตัว Shimano นะเขาจะบอกว่าเขาจะพูดถึงไปที่ตัวการออกแบบโรเตอร์นะครับโดยใช้วัสดุที่ มีความแข็งแรงมากๆนะครับเพื่อให้รอกเนี่ย มีความแข็งแกร่งนะครับจะใช้วัสดุที่แข็งแรงในการทำโรเตอร์นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ของ Ultegra เนี่ยจะใช้ เอ็กซ์ จี เจ็ด นะครับหรือ High Strength Resin มาทำโรเตอร์นะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือการออกแบบโรเตอร์นะครับซึ่งจะออกแบบให้มีการสมมาตรระหว่างแขนสองแขนของปีกเนี่ยนะครับให้มีความสมมาตรกันนะครับอีกอันหนึ่งที่เขากำลังพูดถึงก็คือในเรื่องของการใช้งานรอกที่เป็น Coresolid เนี่ยเพื่อตอบโจทย์กับให้รอกเนี่ยมี ความเฉื่อยที่มากขึ้นนะครับ เพิ่มความเฉื่อยให้มีมากขึ้นในการหมุนแขนนะครับ เพื่อเพื่อการใช้งานเวลาที่เรารอกของ Coresolid จะถูกเจาะจงให้ใช้สำหรับงานหนักๆนะครับเหยื่อหนักๆต่อสู้กับปลาขนาดใหญ่ๆได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเฉื่อยเหมือนแรงเฉื่อยเนี่ยก็จะถูกออกแบบมาให้รอกเนี่ยเวลาที่เราออกหมุนแขนเนี่ยมันก็จะมีแรงเฉื่อยต่อไปเรื่อยๆนะครับจะแตกต่างกับ เอ็ม จี แอล Rotor นะครับที่พอหมุนแขนผลักปุ๊บมันก็จะมีความเฉื่อยที่น้อยมันก็จะหยุดนะครับในเรื่องของ ของความเฉื่อยเนี่ยในเรื่องของ Coresolid เนี่ยก็เพื่อจะเวลาที่เราต้องการเอาไป jig หรือเอาไป cast หรือไปสู้อยู่กับปลาเนี่ยมันก็จะมีพลังนะครับในเรื่องของการหมุนแขนอย่างต่อเนื่องซึ่งเมื่อมีความเฉื่อยที่มากขึ้นแล้วเนี่ย เห็นไหมมีความเฉื่อยที่มากขึ้นนะฮะ เวลาที่เรา cast ทำให้ผู้ตกเนี่ยออกพลังนะครับในการหมุนแขนเนี่ยน้อยนะครับแล้วก็มีเวลาที่สู้อยู่กับปลาเวลาที่อัดสู้กับปลาเนี่ยมันก็มีพลังในการลากในการสู้อยู่กับปลาที่ดีนั่นเรื่องของ Coresolid นะครับโอเคครับ ถ้าต้องการนะนะต้องการรอกที่ ส่งพลังอัดสู้กับปลาได้ดีนะครับเวลาที่เราหมุนแขนต้องการสร้างเหยื่อ action เหยื่ออย่างต่อเนื่องก็นี่ครับตระกูล Coresolid จัดได้เลยครับผม โอเคครับเทคโนโลยีต่อไปเทคโนโลยีที่พูดถึงในเรื่องของอตัวฮากาเนะเกียร์นะครับอย่างที่บอกไปตะกี้ก็คือฮากาเนะเนี่ยเขาใช้วิธีการปั๊มนะโดยการแบบคูณ force นะครับ มีแรงกดใส่วัสดุนะครับที่ material เนี่ยต้องการมาทำเป็นเป็นเกียร์วางไว้แล้วก็ปั๊มขึ้นรูปเป็นรูปเกียร์ซึ่งเกียร์ที่ได้เนี่ยก็จะมีความแม่นยำในเรื่องของซี่เกียร์นะครับเพราะเราไม่ได้ใช้ความร้อน มีความแม่นยำนะครับของซี่เกียร์แล้วก็มีความโมเลกุลของตัววัสดุเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราใช้ความเย็นนั่นเองนะครับโอเค อันต่อไปครับตัว micro module สองนะครับ micro module เนี่ยเขากำลังพูดถึงไมโครเนี่ยก็คือเป็นส่วนเล็กๆ ชิ้นเล็กๆนะครับโมดูลก็คือเป็นชุดโมดูลต่างๆที่คอยเสริมคอยขับเคลื่อนระหว่างตัว main gear หรือเฟือง pinion เป็นชุดขับเคลื่อนเล็กๆนะครับเพื่อให้มีความช่วยเขาเรียกว่าเหมือนตัวทดนะครับเสริมให้มีการลื่นมีการ smooth มีการทดเกียร์ที่ดีขึ้นนิ่งขึ้นนุ่มขึ้นนะครับเวลาที่เราหมุนเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยรอกตัวนี้มันทำไมรู้สึกว่ามันมันเบามากมันนิ่มมากมันลื่นมากนะครับนั่นก็คือเทคโนโลยีของตัว micro module นะครับเป็นชุดเกียร์เล็กๆนะครับที่คอยขับเคลื่อนนะครับ อยู่นะครับภายในตัว รอกตัวนี้ X-Shift ครับผมเทคโนโลยีที่เขากำลังพูดถึงตัวไปที่เจาะจงไปที่ตัวเฟือง pinion เนาะก็คือการอัดลูกปืนไปที่ หัวท้ายของ ตัวเฟือง pinion นะครับซึ่งลูกปืนเนี่ยของตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ห้าลูกเนาะลูกแรกก็อยู่ที่ line roller นะครับนี่ก็คือลูกหนึ่งนะครับที่เฟือง pinion ที่ผมพูดไปตะกี้ก็คืออัดหัวท้ายก็เป็นอีกสองลูกก็เป็นสามแล้วก็อีกสองลูกก็อยู่อยู่ตรง body ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกอีกสองนะครับก็สอง สี่แล้วก็ห้านะครับที่ line roller ก็คือให้มาห้าลูกแล้วก็รวมที่กลับอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็นี่คือลูกปืนนะครับในเรื่องของ X shift ก็คือการประคองเอาลูกปืนสองลูกเนี่ยไปประคองหัวท้ายไปที่แกนเฟือง pinion เวลาที่เราหมุนระหว่างเฟือง pinion กับมันจะไปได้กับ main gear นะครับซึ่งเมื่อเฟือง pinion มีความแม่นยำประคองประคองลูกปืนให้มีความเสถียรแล้วเนี่ยการหมุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือการสู้อยู่กับปลาเนี่ยทำให้ รอกเนี่ยจะมีความเสถียรภาพที่ดีนะครับ มีความนิ่งนะครับ แล้วก็ทรงพลังมากขึ้นนั่นเอง โอเคครับ ระบบต่อไปนะครับก็เป็นระบบที่ได้เอามาจากรุ่นพี่นะครับ เป็นเทคโนโลยีตัวแรกก็คือ Infinity Cross ครับ เราจะไม่อ่านคำว่า X Cross นะครับ เพราะว่า Cross เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของ X เทคโนโลยี Infinity Cross เนี่ยเขากำลังพูดถึงระหว่างตัว main gear กับแกนเฟือง pinion เวลาที่มันมันปั่นเวลาที่เราหมุนแขนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวฟันเฟืองเนี่ยมันก็จะไขว้กันอยู่เหมือนรูปตัว X นะครับ C ตัวนั้น cross เนี่ยก็คือการทะแยงหรือการไขว้กันแบบนี้แหละฮะตามเหมือนฟันเฟือง ซึ่งเขาก็แค่เปลี่ยนจากตัว C ให้เป็นตัว X เพื่อสัญลักษณ์บอกว่าเอ้ยนี่คือ Infinity Cross นะเราใช้ cross ก็คือเป็น X แทนนะครับซึ่ง Infinity Cross เขาก็จะพูดถึงไปที่ตัว main gear นะครับ main gear เนี่ยนอกจากจะใช้แบบวิธีการฮากาเนะแล้วเนี่ยการปั๊มขึ้นรูปแล้วเนี่ยเขาก็จะเพิ่มซี่ของเฟืองเนี่ยให้มีขนาดที่ใหญ่เหมือนของของ Stradic ครับก็คือซี่เฟืองที่ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นนะครับเวลาที่มันต้องไปขับเคลื่อนอยู่กับตัวเฟือง pinion gear นะครับเวลาที่มันต้องไปขับเคลื่อน pinion gear เนี่ยทำให้ซี่ที่ใหญ่ระหว่างซี่ต่อซี่ที่มันขับแทนที่จะซี่ขนาดนี้นะฮะเขาก็เพิ่มขนาดซี่ที่มันให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นยาวขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหมุนเฟืองนะครับหมุน pinion เนี่ยมันก็ขับกันเนี่ยทำให้ซี่ที่มันแตะกันแต่ละซี่เนี่ยมีพื้นผิวรับกันมากขึ้นทำให้การหมุนหรือการอัดปลา มีทรงพลังแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็ทนทานมากขึ้น แล้วก็ลดการสึกหรอของตัวตัว main gear แล้วก็ตัวเฟือง pinion ได้ดีนะครับถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับตัว Infinity Cross ครับ มาดูเทคโนโลยีที่เอามาอีกตัวที่สองนะครับเทคโนโลยีอันต่อมาก็คือ Infinity Drive ครับนี่ฮะเป็นสัญลักษณ์นะครับ Infinity Drive เนี่ยเขากำลังพูดถึงต่อเนื่องไปอย่างแฟนระหว่างเฟือง pinion นะครับแล้วก็แกน spool แกนชักเนี่ยฮะซึ่งเวลาที่เฟือง pinion เนี่ยก็จะเป็นเป็นท่ออยู่นะครับก็จะมีแกน spool ชักขึ้นลงขึ้นลงระหว่างแกนเฟือง pinion นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเวลาที่เราหมุนขึ้นหมุนลงนะครับชักขึ้นชักลงของตัวแกน spool ผ่านแกนเฟือง pinion เนี่ยโดยปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้ใช้เขาไม่ได้ใช้เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามานะครับเทคโนโลยีนี้กำลังพูดถึงเวลาที่มันจะต้องชักขึ้นชักลงนะครับแกน spool ชักขึ้นชักลงแบบนี้นะฮะเขาก็จะใช้ตัวสารหล่อลื่นไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือจาระบีเนี่ยอัดเข้าไปในหลอดนะครับเพื่อจะลดการเสียดทานเวลาที่แฟนแกนเฟือง pinion เนี่ยเมื่อถูกล็อกไว้กับตัวตัวลูกปืนแล้วเนี่ยทำให้มีความนิ่งพอลูกแกนชักขึ้นชักลงของตัว spool เนี่ยก็จะเมื่อผ่านเมื่อเราอัดน้ำยาหรือสารหล่อลื่นเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้สามารถลดการเสียดทานได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยค่อนข้างที่ smooth นิ่มลื่นนะครับนี่ก็คือตัว Infinity Drive นะครับก็คือเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการหมุนที่ราบรื่นมากขึ้นนะครับในเรื่องของการเติมสารหล่อลื่นเข้าไปในแกนเฟือง pinion นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวแกนชัก spool ก็ตัวฝาเบรกเนี่ยก็จะมีการใช้บูชรองแกน spool นะครับให้มีความนิ่งมากขึ้นเสถียรมากขึ้นนะครับทำให้ Ultegra ตัวนี้ทรงพลังนะครับแล้วก็นุ่มลื่นนิ่งนะครับโอเคครับก็หมดไปแล้วสองเทคโนโลยีในเรื่องของจากเรือธงต่อไปก็เขากำลังพูดถึงเทคโนโลยีที่ เกี่ยวกับ Silent Drive นะครับ Silent Drive เนี่ยเขาก็จะพูดถึงภาพรวมของตัวรอกที่เกิดจากเทคโนโลยีทั้งหมดที่ผมผ่านมาในเรื่องของฮากาเนะการออกแบบที่เกียร์ที่มีความแม่นยำนะครับไม่ว่าจะเป็น Infinity Cross Infinity Drive นะครับ Micro Module สอง ทุกๆอย่างประกอบกันแล้วเนี่ยทำให้รอกตัวนี้มีความแม่นยำมีความเสถียรในการหมุนขึ้นหมุนลงหรือการใช้งานทำให้เมื่อการออกแบบที่มีความแม่นยำมากขึ้นเนี่ยเสียงของรอกในเวลาที่เราหมุนเราใช้งานหรือเราสู้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า Silent Drive ก็คือค่อนข้างที่จะ เสียงที่ค่อนข้างที่เงียบ เห็นไหมฮะนิ่งมากๆครับนี่ก็คือเทคโนโลยีที่ถูกส่งต่อมาแล้วเกิดเป็นเทคโนโลยีที่เป็น Silent Drive นะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับโอเค อ่ะเรามาดูกันเทคโนโลยีต่อไปดีกว่าครับก็ เทคโนโลยีอันที่สามนะครับที่ได้มาจากตัว เรือธงนะครับก็เป็นเทคโนโลยีอันสุดท้ายแล้วนะครับก็ พูดถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Anti Twist Fin นะครับหรือครีบนะครับที่ถูกใส่ไว้ตรงใต้ line roller ตัวนี้นะครับเป็นฟินดำๆเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเป็นฟินดำๆนะครับซึ่งวัสดุนี้จะทำมาจากโพลิเมอร์นะครับซึ่งจะช่วยปกป้องจะไม่ทำร้ายสายที่เวลาวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับจะทำหน้าที่อยู่สองอย่างก็คือจะทำการล็อกเอาไว้ตัวระหว่างตัว line roller กับเวลาที่เราโหลดสายเข้าไปนะมันก็จะล็อกเอาไว้ไม่ให้สายเนี่ยหย่อนคล้อยเข้าไปใต้กระโปรงนะครับใต้ spool ตรงนี้นะครับมันก็จะล็อกเอาไว้เวลาที่เราไปใช้งานเวลาจะไปสร้าง action ของเหยื่อเนี่ยเวลาที่เรายกหรือเราสร้าง action เนี่ยสายก็จะไม่ตกท้องช้างหรือคล้อยออกไปทำหน้าที่หนึ่งก็คืออีกหน้าที่ที่สองของตัวครีบตัวฟินตัวนี้เนี่ยก็คือ จะทำหน้าที่คอยเรียงสายนะครับไม่ว่าจากสายตรงนี้เข้ามานะครับที่มีการพันเนี่ย มันก็จะทำการรีดสายแล้วก็เข้าไปเก็บใน spool เรียงตัวได้สวยงามแล้วก็ ใช้งานได้ดีนะครับนี่ก็คือเทคโนโลยีที่สามที่ทาง Shimano เนี่ยมอบมาให้กับ Ultegra ตัวนี้ถือว่า ประสิทธิภาพเนี่ยทั้งสามตัวสามเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าทำให้รอก Ultegra ตัวนี้น่า น่าใช้นะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับเยี่ยมมากๆเลยโอเคครับก็ มาดูเทคโนโลยีต่อไปดีกว่านะครับก็เป็นในเรื่องของ เมื่อเรา ได้รอกที่ประสิทธิภาพนะคุณภาพที่ดีแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปใช้งานเพื่อให้รอกตัวนี้นะสามารถใช้งานได้ยาวๆเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของระบบป้องกันเข้ามานะซึ่งตัว Ultegra ตัวนี้ก็ได้ระบบป้องกันที่เป็นเขาเรียกว่า X-Protect เข้ามานะครับนอกจาก ซีลยางนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่แขนนะครับที่แขนหมุนแล้วก็ที่แขนหมุนทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ spool นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคอของรอกนะครับ คอของรอกแล้วเนี่ยก็จะ มีในเรื่องของ X-Protect เขากำลังพูดถึงเขาวงกตในเรื่องของเขาวงกตในเรื่องของน้ำที่ผมขึ้นรูปให้นะฮะมันก็จะช่วยคอยกันสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหินดินทรายรวมแม้แต่ทั้งน้ำเค็มนะครับที่จะเข้าไปสู่กลไกของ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 ตัวเครื่องซึ่งหัวใจสำคัญของตัวรอกเนี่ยก็อย่างที่ทราบอยู่แล้วก็คือชุดขับเคลื่อนอยู่ข้างในนะครับมันก็จะมีชุดซีลยางนะครับแล้วก็มีเขาวงกตดักอยู่นะครับแล้วก็ เนี่ยซีลกันน้ำนะครับทำให้รอก Ultegra ตัวนี้ก็มีระบบ กันน้ำที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนาน แต่แม้ว่าถึงว่ารอกจะทำระบบกันน้ำมาดีแค่ไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการบำรุงรักษานะครับเราจะต้องทำการหลังจากใช้งานเสร็จก็ต้องเอามาล้างก่อนนะครับ ล้างน้ำจืดแล้วก็เราใช้น้ำมงน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือจาระบีครับพ่นตามจุดเคลื่อนต่อต่างๆนะครับ แล้วก็ ทำการเก็บรักษานะครับ เราก็ก่อนออกหมายหรือหลังจากการเข้าหมายก็แล้วแต่ครับ มันก็สามารถช่วยให้เราสามารถใช้งานรอกได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องถอดล้างบ่อยๆนะครับ โอเค นี่ก็คือระบบป้องกันถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ระบบ X-Protect นะครับ เราก็สามารถ ใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มเยี่ยมมากๆเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ G-Free Body นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขากำลังพูดถึง ให้ผู้ตกนะครับ เพื่อลดความเมื่อยล้าให้ผู้ตกสามารถใช้งานการตีเหยื่อปลอมเนี่ยใช้งานรอกได้อย่างยาวนานลดอาการเมื่อยล้าทำให้ผู้ตกเนี่ยเกิดความสนุก G-Free Body เนี่ยเขากำลังพูดถึงจุดศูนย์ถ่วงนะครับของรอก ซึ่ง เฟืองตัวหนอนเมื่อก่อนเขาจะไว้อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาไว้อยู่ด้านบนนะใกล้ขารอกมากขึ้นนะครับนาน่าลองนึกภาพดูเวลาที่เราเอารอกไปใช้งานเนี่ยเราก็ต้องเอาขาเอารอกตัวนี้ใส่ใส่เข้าไปใน reel seat ของคันเนาะเวลาที่เราใส่เสร็จปุ๊บเราก็ต้องจับระหว่างคันนะ reel seat แล้วก็ขารอกตรงนี้นะครับ เมื่อจุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ลึกนะครับ อยู่ ต่ำลงไปจากมือเนี่ยทำให้เวลามันก็เกิดการแกว่งนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเมื่อยมันล้า แต่เมื่อย้ายจุดศูนย์ถ่วงเข้ามาอยู่ที่จุดรวมกันระหว่างขารอกนะครับ คันแล้วก็มือเราเนี่ยเวลาที่เราไปใช้งานมันเหมือนรู้สึกว่าจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันมันถูกขยับชิดขึ้นมาใกล้มือนะครับทำให้เกิดความสมดุลนะครับทำให้ลดอาการเมื่อยล้าถือว่าโอเคมากๆนะครับกับเทคโนโลยีของตัวตัวตัวนี้นะครับมาถึงเทคโนโลยีอันถัดมาแล้วนะฮะก็ เอ อาร์ ซี Spool เรากำลังจะพูดถึงไปที่ spool ของตัว Ultegra ตัวนี้นะครับเขาก็เลยออกแบบ spool ให้มีความเอียงนะครับราวๆสี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเห็นไหมฮะเมื่อออกแบบ spool มีขอบเอียงพอเราโหลดสายเข้าไปนะเวลาที่เราโหลดสายต้องโหลดสายให้แน่นนะครับ แล้วก็ อย่าให้ล้นจนถึงขอบดำนะครับ เวลาที่เราไปตีเนี่ย มันก็จะไม่ให้อ้วกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ขอบพอดี พอตีปุ๊บสายก็จะวิ่งออกไปนะครับทำให้ ตรงนี้นะครับมีความลาดเอียงมากขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยลดการเสียดทานของสายที่วิ่งอยู่ทำให้ได้ระยะ แล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นนี่ก็คือเทคโนโลยีที่พูดถึง เอ อาร์ ซี Spool นะครับ อันต่อไปครับอันถัดไปนะครับ เทคโนโลยีถัดไปก็คือ เรากำลังพูดถึง long stroke spool นะยังอยู่ที่ spool อยู่นะครับ โดยปกตินะครับรอกเนี่ย เขาจะออกแบบ spool ให้มีความลึกนะครับ แต่ว่าตัว A ไอตัว long stroke spool เนี่ยเขากำลังปรับเปลี่ยนนะครับให้ลให้ตัว spool เนี่ยของตัว Ultegra ตัวเนี้ยให้มีความ spool ที่ยาวมากขึ้น แล้วก็ลดการตื้นที่มากขึ้นนะเพื่อให้มันอยู่ด้านยาวแทนนะเราจะไม่ลึกเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาที่รอก มีพื้นที่ตรง spool ที่สั้นเนี่ยพอลึกขึ้นเพื่อให้จุสายได้เท่าเดิมเนี่ย เวลาที่เราโหลดสายหรือเก็บสายเนี่ย สายจะฝังตัวกันเยอะขึ้น แต่เมื่อ spool ที่ยาวขึ้น เพราะนั้นระยะ distance ระหว่าง คอ spool ที่ยาวขึ้นเนี่ยทำให้การทับถมนะของสายเนี่ยมีน้อยทำให้การส่งเหยื่อเนี่ยได้ไกลขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็เสถียรมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นนะครับทำงานร่วมกับ เอ อาร์ ซี Spool ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เวลาที่เราตีเหยื่อปลอมต้องการตีระยะไกลๆเนี่ยทำให้ได้ระยะที่มากขึ้นนะครับไกลขึ้นนะครับแม่นขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือข้อดีระหว่าง เอ อาร์ ซี Spool กับ Long Stroke Spool นะครับ ถือว่าเยี่ยมมากๆสำหรับตัว Ultegra นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเขากำลังพูดถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับวัสดุที่นำมาทำตัว Ultegra ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว Ultegra ตัวนี้ก็ Shimano ได้เอาวัสดุที่เป็น ซี ไอ โฟร์ Plus มาทำเป็น body นะครับมาทำเป็น body ซี ไอ โฟร์ Plus คืออะไรวัสดุอะไรก็คือเป็นวัสดุ composite ก็คือการใช้วัสดุ สอง ชนิดนะครับมาผสมกันระหว่างตัวคาร์บอนนะครับกับเรซิน body ทำจาก ซี ไอ โฟร์ นะครับคาร์บอนเรซิน composite กันนะครับในส่วนของโรเตอร์เนี่ยก็จะใช้เป็น เอ็กซ์ ที เจ็ด หรือ High Strength Resin นะครับ ซึ่ง body นะครับก็มีความแข็งแกร่งในส่วนของโรเตอร์นะครับก็ เอ็กซ์ ที เจ็ด ก็แข็งแกร่งนะครับเวลาที่เราบิดนะครับก็ แทบจะไม่ยุบเลยนะครับ นี่ครับก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ Coresolid เลยทีเดียวนะครับ โอเคครับก็มาในส่วนของ เรื่องระบบเบรกกันดีกว่านะครับผ้าเบรกนะครับซึ่ง ใน ในคู่มือนะครับในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะเขียนตัวเทคโนโลยีตัวนี้มาให้เป็นเขาเรียกว่า Cross Carbon Deck หรือแผ่นแผ่นคาร์บอนนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ให้มานะครับตั้งแต่เบอร์พันจนถึงเบอร์ สี่พันเนี่ยมันจะใช้ผ้าเบรกที่เป็นผ้าสักหลาดนะครับเป็นผ้าสีขาวๆนะครับที่อยู่บนฝาปิดเบรกตัวนี้นะครับเป็นผ้าสีขาวๆนะครับในเรื่องของผ้าเบรกส่วนของ ทำไมถึงให้สัญลักษณ์มา Cross Carbon Deck ก็คือเขาจะไปให้ที่รุ่นรุ่นใหญ่สุดก็คือเบอร์ ห้าพัน เนาะก็จะเป็นผ้าเบรกตัวเป็นคาร์บอนเป็นแผ่นสีดำๆนะฮะแต่ตัวผ้าสักหลาดเนี่ยก็ถือว่าโอเคไหมก็ถือว่ามันก็ให้กำลังเบรกที่ดีนะครับมันก็นิ่มนุ่ม smooth นะครับแต่ว่าเวลาที่ต้องเอาไปใช้งานหนักๆนะครับเวลาเบรกหนักๆเวลาอัดกับปลาใหญ่ๆมากๆเนี่ยผ้าเบรกมันก็จะค่อยๆสึกไปนะเมื่อมันสึกไปแล้วนะนาๆก็ค่อยๆหาตัวผ้าเบรกที่เป็นคาร์บอนมาใช้พวก เอ ที ร้อยอะไรเงี้ยมาใช้นะครับเพื่อให้มันสามารถ ทนทานนะพลังเบรกได้ดีขึ้นนะครับเบรกหยุดได้มากขึ้นนะครับโอเคครับนี่ก็คือในเรื่องของผ้าเบรกนะเป็นผ้าสักหลาดนะเบอร์สี่สามพันก็เป็นผ้าสักหลาดขาวๆนะครับสามแผ่นซ้อน ต่อไปครับก็ เป็นลูกปืนนะครับ เอส เอ อาร์ บี ก็เป็นลูกปืนที่กันน้ำเค็มได้ซึ่งลูกปืนเนี่ย มันก็จะมีเบ้าปิดนะครับกันฝุ่นกันน้ำกันสิ่งแปลกปลอมเข้าตัวลูกปืนนะครับซึ่งมันก็คอยดักทำงานร่วมกับ X-Protect ตรงตรงคอรอกนี่แหละฮะก็จะคล้ายๆถ้าเกิดของเป็นไดว่านะก็เป็น ซี อาร์ บี บี นะครับก็เป็นลูกปืนที่ถูกปิดครอบไว้กับไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้านะครับในในในตัวลูกปืนนะครับทำให้รอกเนี่ยมีเสถียรภาพที่ดีนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับนี่ก็คือลูกปืน เอส อาร์ บี นะครับได้มานะครับ ที่อยู่ในรอก Ultegra ตัวนี้โอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับเทคโนโลยีอันสุดท้ายแล้วนะฮะก็เป็นเทคโนโลยี One Pitch Bell นะครับก็ bell arm ตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็น วัสดุชิ้นเดียวนะครับ ไม่เดียวก็รูปตั้งแต่นะครับแขนซ้ายมาอยู่แขนขวานะครับแล้วก็เข้ามาที่ line roller ในเรื่องของ ความแข็งแกร่งเนี่ยก็ถือว่าแข็งนะครับแข็งแกร่งแล้วก็ทำหน้าที่คอยช่วยค้ำ ตัวโรเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับทำให้โรเตอร์ในเวลาที่เราบีบเนี่ยมันก็ช่วยค้ำทำให้เวลาที่เราอัดปลาเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Air Bell นะครับก็จะจะให้เห็นไหมครับว่ามันจะมีความเอียงนะครับเวลาที่เราเปิดหน้ารอกตีเหยื่อเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะทำการกวาดสายนะครับสายที่ตกเนี่ยเข้ามาอยู่ใน line roller ได้อย่างรวดเร็วนะครับด้วยความเอียงนะครับเห็นไหมองศาเห็นไหมฮะปุ๊บมันก็จะกวาดปุ๊บมานี่เลยนะเวลาที่เราตีเสร็จมันก็สามารถทำให้นักตกปลาเนี่ยสามารถ สร้าง action ของเหยื่อได้เลยนะครับแล้วหรือปลาอาจจะฮุบนะตอนนั้นเราก็สามารถอัดสู้อยู่อย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับในเรื่องของ One Pitch Bell หรือ Air Bell ตัวนี้นะครับถือว่านะครับก็ครบแล้วนะฮะในเรื่องของเทคโนโลยีของตัว Ultegra นะครับในตระกูลของ Coresolid นะครับถือว่านะครับในราคาที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับตามแต่ละเบอร์ตามแต่ละรุ่นเนี่ยผมได้มา สี่พัน ต้นๆนะครับแล้วก็มีค่าส่งค่าส่งเข้ามาอีกแต่ว่า ก็มีส่วนโค้ดก็ส่วนลดก็มีได้มาอยู่นะครับก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับถือว่าถ้าน้าๆเพื่อนๆต้องการรอกที่ ถือไปไหนมาไหนได้ทุกหมายนะครับจะตกหมึกตกปลาตกช่อนตกกระพงนะครับหรือจะไปปลาทะเลเนี่ยก็ก็ต้องดูความเหมาะสมของตัว เบอร์ด้วยนะครับแล้วก็การใช้งาน รุ่น Coresolid เนี่ยก็จะให้ ความทนทานนะครับแล้วก็สามารถสู้กับปลาใหญ่ๆได้ดีนะครับอึดถึกทนนะครับแล้วก็การหมุนลื่นนะครับหมุน smooth นะครับลดอาการเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีถือว่า เป็นรอกสุดท้องนะครับของตระกูล Coresolid ที่น่าสนใจมากๆครับ Ultegra เอฟ ดี นะครับครับหากสนใจก็ลองหาซื้อดูนะครับถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับ Shimano Ultegra ตัวนี้นะครับ สุดๆจริงๆครับ ก็ยังไงก็รบกวนนะครับกด กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมหน่อยนะครับก็ขอบคุณครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ